รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาขมเม็ดตราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำ คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 ยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน
ลุกขึ้นมาค่ะโอ้โห ดูที่เป็นลมสลบไปแล้ว สลบคุณหญิงขารอมาสักครู่นะคะมาจะไปหายาลมมาให้
อะไรเนี่ย โอ้โห คนอื่นไม่เท่าไหร่มึงคิดค่าเลยนะ
เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงค่ะ
แก เอาไปไปไหน
ไปเลยไม่นึกเลยว่าคุณแม่จะมีแผลชั่วร้ายในขนาดนี้
แม่บอก
คุณแม่นะไม่ใช่แค่รูปชั่วตัวดำนะคะ คุณแม่นี่ชั่วทั้งตัวเลยค่ะ
แม่ลูกมันต้องเหมือนกันอยู่แล้ว
คุณแม่
แต่ลูกก็ได้รับเชื้อแม่ไปเยอะเหมือนกันนะ หนูชั่วกับแม่อีก
คุณแม่
ต่อไปนี้นะแม่ก็จะเป็นผู้ดูแลกองมรดกแต่เพียงผู้เดียว
แม่ดูแลกองมรดกอ้าวแล้วหนูดูแลกองอะไรล่ะคะ
หนูก็ดูแลกองขยะไงลูก
แม่คะทีนี้หนูก็จะมีขยะคุยเลยแม่หนูขอไอ้รถคันเขียวๆที่มีคนลากข้างหลังด้วยได้ไหมคะ
ได้แม่จัดให้หนึ่งคันเลย
ต่อไปนี้เราก็จะตายแล้ว
คุณทัดดาว ทัดดาวออกมาสิแล้วจะอายอะไร
โอ้นะ
ทำไม
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ เยอะไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เยอะไปหรอกหนูทัดดาวต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายถึงจะได้ปลอดภัยกับการลอกคราบ
ลอบคราบ
ปลอดภัยกับการลอบฆ่าไงต้องแต่งแบบนี้นะการเป็นผู้ชายต้องทะมัดทะแมง หนึ่งลักษณะวิธีผมสั้นใช้ได้นะแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยจะมาคะมาขาไม่ได้แล้วนะผู้ชายมันต้องพูดแบบดุดัน โหดห้าวอะไรแบบนี้เข้าใจไหมต้องพูดคำว่าครับ
ค่ะ
ไม่ต้องคะครับอย่างเดียวครับครับครับ
ครับ
ดีมาก
ใช่ไหมคะ
จะคะทำไมแล้วครับอย่างเดียว
ครับ
และอย่างสำคัญมากบุคลิกเราบุคลิกการเดินของผู้ชายเนี่ยมันต้องอกผายลายพึงหน้าตึงนี่เดินให้มันสมกับแมนให้มันเป็นผู้ชายดูตัวอย่างในการเดินแล้วจำไว้ ลองเดินสิลองเดินสิลองเดิน อกผายลายพึง เดี๋ยวหนูนี่มันจะออกไออ่างแล้วเนี่ย
โอเคไหมคะนะ
บุคลิกตึงไว้ตึงไว้ พอได้พอได้พอได้นะบุคลิกอย่างนี้นะแต่ที่สำคัญในการเป็นผู้ชายเนี่ยใบหน้าสำคัญ
ใบหน้า
หน้าต้องดุไว้หน้าต้องดุ นี่ โอ้จะทำทำไมล่ะให้ดูตัวอย่างก่อน ดูตัวอย่างไหมสมมติว่าเห็นผู้ชายอยู่ข้างนู้น ต้องให้มันกลัวเราฮึด พอมันมาใกล้ๆขู่คำราม
นะฮะ
นะฮะ
หน้าได้ฮะ แต่ผมคงจะทำเหมือนน้าไม่ได้หรอก
เอา ลองทำผู้ชายอยู่หน้า มองแบบดู หันทางซ้าย หันทางขวา แมลงวันบินผ่าน
ไม่ใช่คางคก
เสียงใครอะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย เที่ยง
อะไรนี่ยังไม่11 โมงเลย
ฉันเรียกชื่อเธอนะชื่อเที่ยงไง
ว่าจะไปดูโต๊ะข่าวบันเทิงก่อนเนี่ย
เที่ยง
เที่ยงอุ๊ยบาง
พบรักแล้ว
โอ้ไม่ได้เจอตั้งหลายเดือน
ฮะ
ใช่
สวัสดีฮะ
สวัสดี คิดถึงจังเที่ยง
เหมือนกัน
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องอายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจพออยากให้เราสมปอง
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่คอย เจ้ามันน้อยแทงคอยบ่จักแกจี
เจ้าร้องอะไรกันเล่ายายบ้านี่ คือร้องอีกทีอย่างนี้โดนตุ่งติงเพียงจึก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 แต่ มแต่แดม โอ้โหอะไรของเธอเนี่ยเที่ยง
ยังเจ็บไม่พอจะขออีกสักที
เฮ้ย
ก็เราเล่นนิดนึง
ประจำเลยประจำเลยต้องหยอกคิดถึงมากเป็นไรแบบเมื่อกี้ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
เที่ยง
ฮะ
ไม่เจอกันนานอะถามอะไรเที่ยงอย่างได้ไหม
เอาได้เลย
ยักษ์อะไรไม่กินคน
ยักษ์อะไรไม่กินคนยักษ์ไม่กินคน
ยักษ์ใจดี
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ยักษ์ไม่มีฟัน
ไม่ใช่
ยักษ์อะไรไม่กินคน
ยักษ์คิ้ว ไม่กินคนไม่ได้
ถามอย่างนะ
อือฮึ
ข้างซ้ายเป็นตำรวจข้างขวาเป็นทหารตรงกลางเป็นใคร
ตรงกลางก็เป็นหมอไง
ไม่ใช่
เอาแล้วตรงกลางเป็นใครอะ
เป็นพ่อค้า
พ่อค้ายังไง
พ่อค้าคนกลาง
อ๋อ เอาละฮะนะสองคนผมก็มีอะไรอยากจะถามนะสองคน
ถามอะไรบ้าง
ถามนั้น
พี่ใหม่เจริญปุระมีลูกชื่อว่าอะไร
เฮ้ย ใหม่เจริญปุระยังไม่มีลูก
มีแล้ว
มีแล้วลูกชื่ออะไร
ชื่อว่าคลื่น
ชื่อคลื่นคลื่นยังไงอะ
ก็คลื่นลูกใหม่ไง
ว่าแต่ใครอะ
หลานฉัน
ถึงว่าสิหน้าตาคุณ
คุณ
มานั่งตรงนี้ก่อนดีกว่ามาเร็ว
คุยกัน
มานั่งคุยกัน
หลานฉันเอง
หลานเหรอ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
เฮ้ย
โอ้ผู้ชายฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ฉันว่าฉันเคยเห็นหน้านะ
เฮ้ยพูดส่งเดชเห็นที่ไหน
ก็เห็นที่นี่แหละ ว่าแต่มามีธุระอะไรเที่ยง
ก็ได้ข่าวว่าเจ้าน้อยไปกรุงเทพบ่อยๆจะฝากหลานไปอยู่กรุงเทพด้วย
อ๋อ
ฝากไปกรุงเทพได้ไหม
ได้เจ้าน้อยใจดี
โอ้เหรอฮะ
แต่เจ้านี่ใจร้าย
ถ้ารู้ว่าเขาใจร้ายก็อย่าไปกู้เขาสิ
เหรอไม่เดี๋ยวฉันบอกเจ้าน้อยให้เขาพาไปอยู่แล้วแหละ
แล้วเจ้าน้อยอยู่ไหนอะฮะ
เจ้าน้อย
อยู่นี่ ทำไม
ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจนี่รอฉันแป๊บเดี๋ยวฉันจะลงไปหา
ขึ้นไปอยู่ทำไมอยู่ข้างบนเหรอ
เขาพักอยู่ข้างบน เดี๋ยวสะดุดอะไรเจ้าน้อย
นี่ เสี้ยนนิดนิดหน่อยหน่อย
ครับโอ้โหขอโทษทีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดี
แต่ ไม่ใช่ปอทฤษฎีนี่ นี่มันปอเต็กตึงเนี่ยฮะนะ
เฮ้ยดูมันพูดไม่ใช่ปอทฤษฎีเป็นปอติ๊กตึงถ้าเป็นปอติ๊กตึงฉันขอเก็บศพนู้นก่อนกันแล้วกัน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขาเพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ติ่มซำเจดดราก้อนอร่อยมีระดับตำรับจักรพรรดิ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ผิดหวังใช่ไหมที่ไม่ใช่ปอทฤษฎีแต่ปอนี้ก็ชวนฝันนะจ๊ะ
ฝันร้ายเลยสิฮะ
ฝันร้ายเฮ้ย ไอ้นี่ มันเป็นใครฮะทำไมถึงได้ปากคอล้อร้ายอย่างนี้
อ๋อเด็กขอโทษเจ้าน้อยอันนี้นี่หลานฉันเองค่ะ
หลาน
หลานค่ะ
แล้วมาทำไมเนี่ยฮะ หรือว่ามาหางานทำ
อ๋อเปล่าครับพอดีอ่ะแม่เที่ยงเขาจะฝากหลานให้ติดรถเจ้าน้อยอ่ะไปกรุงเทพด้วยขอรับ
จะติดไปกรุงเทพ
ครับ
ก็ได้ แต่อีกสัก 2-3 วันอ่ะฉันถึงจะเข้ากรุงเทพแต่ถ้าอยากจะติดรถไปด้วยแล้วล่ะก็นะฉันน่ะไม่ว่าหรอกแต่พวกแกต้องทำงานช่วยฉันที่นี่ก่อน
ทำได้อะฮะทำได้
ทำได้เหรอ
โอ้ผมเต้น ร้องเพลงแล้วก็ร้อยมาลัยถัก knitting ฮะ
เฮ้ย ไอ้นี่เป็นกระเทยป่ะฮะ
เดี๋ยว
เป็นกระเทยเปล่า
ไม่ฮะ
เดี๋ยว เอางานที่ผู้ชายทำที่งานผู้ชาย
อ๋อโอ้ยเจ้าฮะผมทำได้ทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าหนักเบาผมทำได้ทุกอย่างเลยฮะ
มันชื่อ
ไหนเดี๋ยว
หลานผมเอง
หน่วยก้านหลาน
หลานหนูเองค่ะ
ได้ชื่ออะไร
อ๋อไอ้ชื่อ ไอ้นี่มันชื่อ
ชื่ออะไร
ไอ้ทัศน์ไอ้ทัศน์
โอ้ใช่ฮะผมชื่อทัศน์
เป็นอะไรของมันวะ อะจะพูดธรรมดาก็ได้ แม่มีแอะ
แอะแห่คงเป็นนามสกุลมันนะขอรับ
จะไหวเหรอดูสภาพร่างกายมันไม่น่าจะแข็งแรงเลยทำไมจับนิดจับหน่อยสดิ้งเป็นผู้หญิงไม่ได้
ฮะผมจักรจีฮะเจ้า
แหมจักรจี ไอ้นี่ไอ้น้อง ถ้าจะทำงานที่นี่นะมันต้องแข็งแรงงานหนักไหวนะ
ไหวฮะ
ดี งั้นฉันมีงานให้พวกแกทำ เพราะว่าแขกของฉันกำลังจะมา
แขกมาก็ดีเลยครับจะได้ขอกู้สัก20,000ครับ
นี่มา เดือดร้อนขนาดนั้นเลยเหรอแขกฉันเนี่ยหมายถึงว่าฉันมีแขกมาจากกรุงเทพเป็นเพื่อนของฉัน เป็นแขกพิเศษเพราะฉะนั้นฉันให้พวกแกเนี่ยต้อนรับแขกของฉัน
แขกพิเศษแสดงว่าแขกใส่ไข่
ไม่ใช่ แขกพิเศษเนี่ยคือ30ถ้าแขกธรรมดานะ25
มัน ก็ใส่ไข่ก็30
จะไปทางนู้นด้วยการเดินไปเองหรือว่าจะไปแบบรถถีบไปฮะ เนี่ยเที่ยงบางเดี๋ยวแกสองคนนะดูแลอาหารแล้วก็ดูที่พักให้เรียบร้อยด้วย
ค่ะ
ส้มตำปากซอยไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ
ทำไมครับ
เมื่อวานไปซื้อทีแล้วบอกแม่ค้าเอาปูปลาร้ามันถามบอกเผ็ดไหมดูก็ยังไม่ได้กินเลยมาถามว่าเผ็ดไหม
อ๋อ ถูกฮะ
แม่ค้าสอบรู้สอบเห็น
ใช่ไหม
ถูกครับ
ส้มตำไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
ไปเตรียมที่พักและอาหารให้เรียบร้อย
ได้ครับ
ส่วนแกทำอะไรได้
อ๋อผมชงกาแฟอร่อยฮะเจ้า
ชงกาแฟอร่อย
ฮะ
มันจะอร่อยสักขนาดไหน
โอ้ถ้าสมมุติว่าไม่สมมุติฮะ ถ้าแขกของเจ้ามาเนี่ย ผมจะชงให้อร่อยแบบไม่รู้ลืมเลย
ไอ้นี่มันก็ดีทุกอย่างนะแต่เกลียดไอ้แอะแห่มันเนี่ย
มันเด็กผู้ชาย
เอาอย่างนี้ให้มันเก่งได้อย่างปากแกคุยกันแล้วกัน
ฮะ
นะ
ฮะโอเค
แล้ว แขกของเจ้าน้อยจะมากี่โมงครับ
ก็คงจะมาประมาณนี้แหละ
จะอ้าว เอ๊ะทำไมอย่างนั้น
เดี๋ยวก็คงมา
อ๋อ
นี่ใจหายหมดเลย
ตกใจทำไมเนี่ย
นึกว่าหมาแคะ ใจหายใจคว่ำหมดเลย
ก็เพลินพาเจ้าแสงคำเขาไปเดินชมดอกไม้ในสวนมา
ฮะ
สวยๆนั่นเลยดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบดอกดาวเรืองดอกราตรีดอกแก้ว
ใช่
เจ้าแล้วผมเด็ดให้เจ้าดอกนึงทำไมเจ้าไม่เอาอ่ะ
จะเอาได้ยังไงดอกอุตาพิษกลิ่นเหมือนตด นี่ทูล
ครับ
แล้วที่เจ้าเด็ดให้ทูลนะทำไมทูลไม่เอานี่
เจ้าได้ยังไงอ่ะดอกไม้จันทร์
ก็ให้ไว้ก่อนนี้
ยังไม่อยากตาย
อืม
ทำไม
เจ้าน้อย
อืม
เจ้าน้อยไม่คิดถึงแสงคำเหรอคะ
ทำไมอ่ะพี่ก็คิดถึง ฮะ แต่พี่ไม่มีเวลาถ้าจะไปหาเธอก็ต้องเคลียร์งานที่ไร่ให้เรียบร้อยก่อนก็กะว่าจะไป เอางี้พวกเรามาก็ดีแล้วนะเอ้ย
ครับ
เที่ยงบางไปเตรียมที่พักและอาหาร
ครับ
ค่ะ
ส่วนไอ้ทัศน์
ฮะ ครับ
ไปชงกาแฟอร่อยอร่อยอย่างที่แกคุยมา
ครับ
ไป นี่พวกเราเข้ามานั่งในก่อนมา เดินทางมาไกลนะ
ไกลมากเลยโอ้โหรถติด
เจ้าคะ งานที่เราได้ลงทุนกันนั้นร้านหมูกระทะนั้น
เดี๋ยว ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนเหนือ แต่นี่มันเหนือไหนเนี่ย
เหนือปัตตานีนี่
เหนือปัตตานีนี้
เจ้าค่ะ ร้านหมูกระทะที่เราได้ลงทุนกันนั้นตอนนี้ใกล้จะเปิดแล้วนี่
ก็ใช่ไง
ทุกอย่างครบหมดแล้วตั้งหมูตั้งกระทะแต่ขาดอย่างเดียวนี่ค่ะเจ้า
ขาดอะไรเหรอ
เตา
นี่ฉันบอกตรงๆเลยนะถ้าไม่จำเป็นแล้วฉันจะไม่ลงหุ้นด้วยเลยนะเนี่ย มันทำไปได้ยังไงหมูกระทะซื้อแล้วแต่เตายังไม่มี แทนที่จะซื้อเตาซื้อกระทะไอ้หมูซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ นี่เอามาหมักให้มันเน่าก่อนหรือยังไงฮะ
ก็รอให้เจ้านี่แหละค่ะที่จะไปช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งนี้
ก็เดี๋ยวฉันเสร็จงานแล้วก็ฉันก็จะรีบลงไปกันแล้วกันนะ
เจ้าขา
จ๋า
เนี่ยแสงคำอ่ะยังดีนะคะที่มีคุณตูนนั้นคอยดูแลนี่ ไม่ว่าแสงคำจะไปไหนทำอะไรเข้าห้องนอนแม้แต่กระทั่งเข้าห้องน้ำนะคะ มีคุณวิทูลนี่คอยช่วยดูแลป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน อยู่หน้าห้องน้ำค่ะ เจ้าคะห้องน้ำคุณวิทูลนั้นก็ดีนะ
ยังไง
ที่ช่องลมนั้นมีตาคนด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าไม่ต้องตกใจครับ ที่มันเป็นตาคนเนี่ยสั่งทำพิเศษมันเป็นวงจรปิด กันอันตรายครับแต่เวลาถ้าเกิดเข้าห้องน้ำไม่เปิดไฟนะไฟมืดๆนะตาคนจะเหลือกยิ่งกว่าเดิม
นี่อย่าให้ฉันรู้นะเว้ยทูลว่าแก แอบจีบแฟนฉันน่ะ
โอ้ยใครกล้าไปจีบแฟนเจ้าแล้ว
เฮ้ยนี่ทูลแม่เราเพื่อนกันไม่ต้องเรียกเจ้าหรอกเรียกกันธรรมดาธรรมดาก็ได้
ไม่ให้เรียกเจ้าจะเรียกอะไรอ่ะ
เรียกไอ้น้อย
เรียกอะไรนะ
ไอ้น้อย
อย่าให้ฉันเรียกเลย
ทำไมอ่ะ
น้อยพ่อฉัน
อ๋อ งั้นก็เป็นเรียกเจ้าเหมือนเดิม
เรียกเจ้าดีกว่า
เรียกเจ้าไม่ติดกันเองอยากให้เรียกไอ้น้อย
อย่าเรียกมันแสลงหู
ไม่เป็นไรหรอกมั้งคือเราอย่าไปซีเรียสเรียกไอ้น้อยอะไม่เป็นไร เรียกเจ้าธรรมดาก็ได้เหมือนเดิมอะเราเรียกกันเหมือนเดิม
ครับ
เจ้า
ดีๆเอาวางไว้นี่วางนี้